อันนี้เด็กผู้ชายค่ะ น้องกินเก่งมากเลยนะคะ แข็งแรงมากค่ะ โอ้ยกินไม่ทัน อุ้ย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  ไม่ทันใจ ไม่ทันใจ ไม่ทันใจลูก เบาๆลูกเบาๆ เดี๋ยวสำลัก โอ้ย โอ้ ไม่ทันใจ น้องกินเก่งมากเลยค่ะ อ้วนจ้ำม่ำเลย ทั้งนมทั้งอาหารทั้ง อะไรอีกนะกล้วยน้ำว้า นะคะ น้องชอบมากค่ะ สูตรนี้สำหรับเด็กๆนะคะ เอ้า นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน กินไม่ทันใจ กินไม่ทันใจเลย น้องหิวเลยลูก เอาเอาเอา เบาๆเบาๆลูกเบาๆเบาๆครับ เด็กผู้ชายนี่จะกินเก่ง กินเก่งกว่าเด็กผู้หญิงนะคะกินเยอะกว่าด้วย ก็เลยแข็งแรงมากเลยค่ะ ไม่ทันใจ เอาไม่ทันใจ กินไม่ทันใจ เอาเอาเอา เอาจะรีบไปไหนลูกจะรีบไปไหน เบาๆเบาๆ ไม่ทันใจ ดูดนิ้วมือคุณแม่แล้ว ไม่ทันใจ น้องกินเก่งมากเลยค่ะ เอา เบาๆ จะเอานิ้วมือช่วยนะคะ ใช้นิ้วมือค่ะ บีบช่วยน้องค่ะ เก่งมากเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องของเด็กๆนะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของน้องๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ